สวยเลย กัดไม่โดนนะฮะ โดนครับผม โดนหนักมาก โอ้โหหนังชีวิตเลย เออชีวิตเนาะชีวิต <laughs> ไป กระสูบจิ๋วโดนฮะ เต็มปากครับผมกัดจอแดนนะครับ เต็มคำครับนี่ พอดีมันขึ้นจิบนะครับ โดนครับผม โอ้ย เรือคว่ำนะครับคุณผู้ชม โอ้ย โคตรเหนื่อยเลยมันไม่ได้คว่ำนะคุณผู้ชม น้ำมันเข้าท้ายเรือนะครับแล้วท้ายก็จมลงไปเรื่อยนะครับพอ พอมันจมเข้าเยอะแล้วผมผมถึงรู้ตัวนะฮะ โอ้ย เพิ่งเข้าหมายได้แท้นะครับพายมาพายมาจากฝั่งนู้นนะฮะ ฝั่งที่พักเรานะครับ เกือบจะถึงแล้วนะครับประมาณอีกสัก สามสิบเมตรนะครับก็จะมาถึงฝั่งนี้แล้วว่าจะมาตีมุมนี้นะครับ น้ำดันเข้าท้ายเรือไม่เข้าได้ไงไม่รู้ตอนนี้น้ำน่าจะเต็มเลยนะครับในในลำเรือเนี่ย โอ้โห เอาซะแบบเหนื่อยสุดๆนะครับเทน้ำออกก็ไม่ได้นะครับมันอยู่ข้างในอ่ะแบบหนักมาก โอ้โหหนังชีวิตเลย เฮ้ย ไม่มีอะไรสูญหายนะครับ ก็ เปียกน้ำหมดอ่ะมีแต่ขวดน้ำนะครับที่วางไว้บนเรือก็ ร่วงไปในน้ำไปแล้ว โอ้เอาซะปวดขาปวดอันนี้เลยนะครับ เฮ้ย เรือ เรือมันคงจะมีน้ำอยู่ในนี้อยู่แล้วพอสมควรนะครับ พอด้านท้ายมันเปิดไว้นะครับผมก็เลือกเรือมาไม่ได้ดูซะด้วย เฮ้ย ก็พายมานะครับน้ำน้ำก็ตัวผมก็น่าจะหนักเกิน <laughs> เกินเรือหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ แต่ว่าถ้าเรือมันเปล่าๆไม่มีน้ำข้างในก็อาจจะรับได้สบายๆนะครับแต่ว่ามันไม่มี มันมีน้ำข้างในแล้วอ่ะนะครับผมคิดว่าน่าจะงั้นนะ ตอนนั่งพายมันก็จมลงไปเรื่อยๆนะ พอน้ำมาถึงตูดเฮ้ยทำไมเปียกๆว่าหันกลับไปโอ้โหเต็มแล้วจะกลับอะไรก็ไม่ทันแล้วนะฮะ จมเลย เฮ้ยหนังชีวิต โอเคเดี๋ยวนั่งพักสักแป๊บนึงแล้วก็ตีปลาต่อ แต่จะกลับยังไงก็เดี๋ยวรอลมเบาๆแล้วก็ขยับมาข้างหน้าๆกลางๆ พายตะลอดตะลอดตะลอดไปนะ เออชีวิตเนาะชีวิต <laughs> ไป หืมเสียงฝุ่นเสียงอะไร เข้าลอกกันกึดกึดกึดเลยนะครับ เดี๋ยวลองกระดี่ต้มวิบก่อนนะครับสิบแปดกรัม ตีควานหากระสูบก่อน เผื่อจะมีตัวนะฮะ ไปลองดูกัน เละเลย เฮ้ย เหนื่อยสุดๆครับผม เฮ้ย เสื้อชูชีพสำคัญอย่างนี้นี่เองนะฮะต่อให้ผมจะว่ายน้ำเก่งหรือมุดน้ำเก่งนะครับ ถ้ามันเหนื่อยๆเข้ามานะฮะเรียบร้อยหมดทุกรายนะครับผมคิดว่านะ ก็ยังมีชูชีพพยุงตัวเราได้นะครับเรือนี้คว่ำในกลางน้ำเลยนะครับ แล้วผมก็ พลิกขึ้นมาได้นะครับโหแต่โคตรหนักนะครับเพราะว่าถ้าผมไม่พลิกขึ้นมาผมอาจจะดันเรือ เข้าฝั่งไม่ไหวนะครับมันก็คงจะต้านน้ำอยู่นะฮะ นี่สุดๆน้ำก็ไม่ได้กินนะเอามา โอ้โห กระสูบไซส์สวยๆสักตัวหน่อยนะครับเป็น ของขวัญหน่อย เป็นรางวัลหน่อยนะครับ โอ้ยมาเหนื่อยเลย แล้วฝั่งนี้มันก็ไม่ได้ลาดอะมันชันนะคุณผู้ชม จะลากเรือขึ้นก็ไม่ไหวนะครับลองแล้วนะครับได้แค่ครึ่งลำเอง ทำยังไงน้ำออกหมดจะได้แบบ โล่งๆหน่อย มา เรากลับมาลงเรือกันแล้วนะครับ ก็ ตอนแรกจะลงนะครับแล้วก็ค่อยๆพายกลับนะครับแต่ไม่ไม่ได้นะครับพอลงปุ๊บน้ำ รั่วเข้าเรือเลยอ่ะ ก็เลยต้องฮึดนะครับ ฮึดสู้แบบแรงเฮือกสุดท้ายเลย ดึงเรือขึ้นมาให้ได้ครับแล้วก็เทน้ำออกไปได้เยอะเหมือนกันนะครับ ก็ลงได้นะครับแล้วก็ นั่งให้แบบกลางๆเลยนะครับ balance balance เลย โอ้โห ไม่งั้นไม่ไหวนะฮะ แต่ว่าเรามาพายข้ามฝั่งมาถึงนี่แล้ว เดี๋ยวลองเอาจอแดน ไปเลาะป่าดูนะครับเลาะฝั่งดู ดูว่าจะเป็นยังไงนะครับ หนังชีวิตเลยอะ เอา สีแดงไปเลยครับ เฮ้ยไม่เอาดีกว่า น้ำใสๆเอาสีเทาๆไปดีกว่า โอเคเอาสี เทาๆไปนะ ลองตีแปะฝั่งเลาะป่าดูครับเผื่อมีปลาช่อน ไซส์สวยๆนะครับรอเราอยู่นะ เฮ้ย ไม่ไหวไม่ไหว ไป อืม เละเลยหรอ น่าโดนนะครับ ลองรู้สึกหนักๆเลยนะ สวยสวยสวย น้ำนิ่งๆอย่างนี้นะ มีตัวหรือเปล่าไม่รู้นะ น่าจะมีตัวนะ มันเข้ามาลึกนะครับไม่มีคนไม่ค่อยมีคนมากวนนะ มันน่าโดนจะตายตรงนี้ แสดงไม่มีปลาช่อนแน่เลย แถวนี้ หุบอย่างสวยคุณผู้ชม โคตรน่ามีชะโดเลยอะ ไม่มีปลานี่แปลกมากนะผมนี่โอ้ยอากาศเย็นมากตรงนี้ โอ้โหแบบวังเวงมากนะครับหน้า หน้าโดนของใหญ่นะคุณผู้ชม ไม่รู้จะเป็นปลาอะไรอะ ช่อนชะโดกระสูบ แต่แม่งน้ำน่ามีมากเลยอากาศแบบ เย็นแบบวังเวงเนี่ยตรงเนี้ยหุบเนี่ย ไม่มีตัวได้ไงวะ มันต้องมีดิ โหหมายอย่างนี้ไม่มีตัวนี่แปลกมาก ลองตื้อดูสักหน่อยนะของใหญ่อาจอาจจะระแวงนะของใหญ่อาจจะอืมตื่นตื่นหน่อยต้องตื้อหน่อย โอ้ยโอ้ยปลาอะไรปลาอะไร เอาดิเอาดิ กัดครับผม เฮ้ยหลุดแล้วมั้ง อยู่ไหมอยู่เว้ย กระสูบจิ๋ว มาแล้วครับผม เฮ้ย เบา โอ้โหกัดเบามากฮะตัวนิดเดียว gripper อยู่ไหน ฮึบ มาแล้วนะครับผม กระสูบจิ๋วนะครับผมจากที่เรือคว่ำนะ เดี๋ยวตามมาดูกันต่อนะครับผม โอ้ยกัด กัดไม่ติดครับผม กัดไม่ติด ส่งไปไหมพวกนี้มันชอบอยู่เป็นฝูงนะครับ ไซส์ใหญ่ๆหน่อย ไซส์โลดูดิ ปลาช่อนแถวนี้ไม่มีนะน่าจะมีแต่กระสูบ ปลาช่อนต้องมุมนู้นนะครับฝั่งที่กางเต็นท์เลย โดนนะผม น่าจะอยู่นะ น่าจะกระสูบเล็กอะ เฮ้ มาอีกหนึ่งแต้มแล้ว นี่ครับผม กระสูบป๊อกนะ โอ้ย นี่ พอดีมันขึ้นจิบนะครับ พายเรือมาขึ้นจิบก็เลยตีเลย น่าจะเปิดกล้องไม่ทันหรอกก็น่าจะเห็นตอนยกขึ้นมานะครับ ไซส์แว้นนะกระสูบเดี๋ยวเก็บไว้ก่อนสองแต้มแล้วยอดเดี๋ยวเอาจอแดนลุยเข้าหมายปลาช่อนกันบ้างดีกว่านะครับกระสูบสองแต้มก็ มีไซส์เล็กน่าจะพอละเก็บปลาช่อนอีกสัก แต้มจะได้หรือเปล่านะฮะไปชมครับจอแดนนะครับ แล้วก็ คัน เอส เอ็น เอส Amazon Go นะฮะ weight แปดสิบเจ็ด วันนี้พามาเยือน หมายลานกลางเต็นท์นะฮะ ทีนี้ก็ปลดล็อกปลาสองชนิดแล้ว ครั้งที่แล้วได้ปลาช่อนครั้งนี้กระสูบ ชะโดไม่ค่อยมีนะ จากการที่แบบสอบถามเจ้าถิ่น ผมไล่ไปทางนี้แล้วกัน ตุ้ม น่าโดนมากครับผม หนาปลาช่อนสวยๆเลย กัดไม่โดนนะ โดนครับผม โดนฮะ กัดไม่โดนนะ โดนครับผม โดนฮะ เต็มปากครับผมเออ ใสสวยเลยครับผม ชิบโหไม่กี่ไม้นะครับ นี่ฮะกัดจอแดนนะครับ เต็มคำครับผม ตามมาซ้ำนะครับดุมากตัวนี้แล้วก็ คันนะครับ เอส เอ็น เอส Amazon Go ฮะสุดยอดเลย แป๊บเดียวนะครับไปตามกันต่อ ชึบ กินลึกแบบนี้ก็ว้าวุ่นเลยนะฮะ เอ้ย พายเรือหนีหนีเรือเทคกันครับเรือแพหนีแพเทคกัน โอเคครับคุณผู้ชมก็งัดไปทั้งหมดสามแต้มนะครับปลากระสูบสองแล้วก็ปลาช่อนหนึ่งเดี๋ยวเรากลับกันดีกว่านะครับเพราะว่าแพเทคเขาจะมาจอดตรงนี้แหละหมายแล้วก็หมายปลาช่อนตอนเย็นก็จะแตกแล้วนะครับเรียบร้อยเสียงเพลงก็จะเข้ากล้องเราอีกนะครับ ก็ถือว่าครั้งนี้ประสบความสำเร็จนะครับก็สามแต้มอ่ะแป๊บเดียวนะฮะ แล้วก็เรือคว่ำไปเลยเรียบร้อยนะครับ อุปกรณ์ที่ใช้ก็ คัน เอส เอ็น เอส Amazon Go นะครับแปด แปดสิบเจ็ดเวทนะแปดสิบเจ็ดก็ อุปกรณ์คู่ใจเลยไปที่ไหนแบบรอแถวตลอดนะครับผมยังไงก็ ฝากผลงานทริปนี้นะครับเล็กๆน้อยๆชิวๆนะครับวันนี้มาพักผ่อนกับภรรยานู่น <laughs> นะครับโอเคเราไว้พบกันโอกาสหน้าครับผมสวัสดีครับ